สี่สิ่งที่จะช่วยให้มนุษย์เงินเดือนไปถึงเป้าหมายการเงินได้ง่ายขึ้น สวัสดีครับเทสนะครับธนสิทธิ์ปังสมบูรณ์สุขครับคลิปนี้นะฮะอยากชวนทุกคนมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของเป้าหมายการเงินเนาะของคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆนะฮะก็ช่วงนี้เนี่ยนะครับผมอาจจะหยิบยกประเด็นเรื่องของมนุษย์เงินเดือนมาพูดค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะว่าจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเปิดรับให้คำปรึกษาเนาะนะครับว่าหากใครสนใจนะฮะอยากให้เราเนี่ยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพูดคุยนะครับในการปรึกษาเรื่องของการเงินเนี่ยแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็สามารถส่งข้อมูลเข้ามาได้นะครับซึ่งปัจจุบันนะฮะก็มีแบบฟรีๆเลยนะฮะสองแบบนะครับก็คือส่งข้อมูลเข้ามานะครับแล้วก็ผมอาจจะให้คำแนะนำนะครับเป็นแบบ paper เป็นแบบข้อมูลเนี่ยกลับไปเนาะนะครับกับอีกแบบนึงก็คือเข้ามาแบบพูดคุยกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยผมว่าคุณมีความเสี่ยงตรงนี้นะครับหรือว่าคุณมีความกังวลตรงไหนเนี่ยก็สามารถเข้ามา discuss มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ปัจจุบันมีอีกแบบนึงนะฮะแต่ว่าตรงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับก็คือเป็นการพูดคุยปรึกษานะครับซึ่งผมจะมีการ follow ติดตามคุณอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับก็หากใครสนใจสามารถเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของ Lumpsum ได้นะครับโอเคเรามาเข้าเนื้อหากันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยนะครับอะไรที่จะช่วยให้คนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะฮะสามารถไปถึงเป้าหมายการเงินได้ง่ายขึ้นครับสำหรับข้อที่หนึ่งเลยนะครับรู้ขอบเขตรู้เป้าหมายของตัวเองก่อนครับผมว่าก่อนที่เราจะเดินไปข้างหน้าเนาะเราอาจจะต้องถอยออกมาดูก่อนครับว่าตัวเราเนี่ยมีเป้าหมายยังไงนะฮะมีเป้าหมายในการทำงานยังไงมีเป้าหมายในเรื่องเงินยังไงนะครับเพราะว่าถ้าเราเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่มีที่สิ้นสุดนะครับและสุดท้ายเนี่ยเราเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวเราอาจจะไม่ถึงเป้าหมายการเงินแบบที่เราตั้งใจกันเอาไว้ก็ได้นะครับดังนั้นอาจจะต้องถอยออกมาดูก่อนครับว่าเฮ้ยเป้าหมายการงานของเราเนี่ยนะครับเรามีแผนว่ายังไงนะฮะอีกห้าปีอีกสิบปีจะเป็นยังไงเนาะนะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเลือกที่จะทำนะฮะในสิ่งที่เราอยากทำได้นะครับหรือแม้แต่เรามีเป้าหมายการเงินที่มันไกลเนี่ยงานปัจจุบันของเรามันอาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับในเรื่องของเป้าหมายการเงินตรงนั้นเป้าหมายการงานตรงนั้นก็ได้นะครับอันดับแรกผมก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเราถอยออกมาดูก่อนดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เราเนี่ยเดินไปแบบเดินในทางที่มืดอย่างเดียวเนาะนะครับแบบที่ไม่รู้จุดหมายปลายทางเลยนะครับทีนี้ข้อถัดมาข้อที่สองครับเมื่อเรารู้เป้าหมายแล้วนะครับผมว่าสิ่งอันดับที่สองที่จะช่วยให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายการเงินได้นะฮะก็คือเป็นเรื่องของความสามารถในการเลือกนะครับความสามารถในการเลือกที่จะทำอ่ะเลือกงานนะฮะหรือแม้แต่อ่าเลือกจ็อบในงานข้างในเนาะนะครับว่าสิ่งไหนบ้างที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับเพื่อให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายการเงินด้วยนะครับผมคิดว่าวิธีการจัดการนะฮะหรือว่าความ productive ของเราเนี่ยนะครับคือเรามีระยะเวลาจำกัดนะครับเราคงไม่สามารถทำทุกอย่างได้หรอกนะครับแต่สิ่งที่จะช่วยให้คุณสามารถไปถึงเป้าหมายการเงินได้ก็คือความสามารถในการเลือกจะทำอะไรและไม่ทำอะไรครับและสำหรับข้อที่สามครับคือการสร้างโอกาสให้ความโชคดีนะครับเออผมชอบคำนี้นะนะครับมันเหมือนการที่เราเนี่ยอาจจะต้องเตรียมตัวไว้เนาะนะครับการที่เราจะไปถึงเป้าหมายการเงินได้นะฮะถ้าคุณถูกหวยถูกลอตเตอรี่เนี่ยนะครับโอเคอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับแต่ถามว่ามันทำให้คุณเนี่ยสามารถไปถึงเป้าหมายการเงินได้ไหม ก็ต้องบอกว่ามันสามารถทำให้คุณเนี่ยไปถึงเป้าหมายการเงินได้เพราะว่าคุณโชคดีนะครับแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้ดังนั้นสิ่งอะไรที่เราสามารถควบคุมได้บ้างล่ะนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะเป็นมนุษย์เงินเดือนที่สามารถมีอิสรภาพทางการเงินที่สามารถไปถึงเป้าหมายการเงินได้ก็คือสร้างโอกาสให้ตัวเองเนี่ยนะฮะเตรียมพร้อมเอาไว้นะครับเริ่มตั้งแต่การพัฒนาตัวเองเนาะนะครับหรือว่าการ ขอทำงานบางอย่างนะครับที่มันอาจจะเกินจากจ็อบเรานะครับแต่ถ้าเรามองแล้วว่าสิ่งนั้นเนี่ยเราเลือกแล้วนะครับมันสามารถตอบโจทย์เป้าหมายการเงินตอบโจทย์เป้าหมายงานของเราได้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าตรงนี้มันคือการสร้างโอกาสครับเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถไปถึงเป้าหมายการเงินได้นะครับเพื่อให้คุณเนี่ยได้เงินเดือนที่ดีขึ้นมีตำแหน่งงานที่ดีขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันจะตอบโจทย์เป้าหมายการเงินของตัวคุณเองครับและสำหรับข้อสุดท้ายข้อที่สี่ครับคืออยู่ในจุดที่เป็นของคุณนะครับอยู่ในจุดที่ใช่เนาะนะครับก็ถ้าเรามักจะได้ยินเนี่ยนะครับช่วงแรกๆในการทำงานนะครับเราอาจจะต้องขยันใส่แรงเต็มที่ก่อนเพื่อสะสมประสบการณ์เนาะนะครับแล้วก็ค่อยไปมองในเรื่องของตัวเงินทีหลังนะครับแต่อีกมุมนึงในมุมมองของผมเนี่ยนะฮะผมก็รู้สึกว่าเออคือการสร้างประสบการณ์ในงานเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับแต่ว่าเป้าหมายการเงินของเราเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยเรื่องของตัวระยะเวลาถูกไหมนะครับรวมถึงเรื่องของจำนวนเงินด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเออผมก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะไปถึงเป้าหมายการเงินได้นะครับหรือว่าใส่แรงตรงไหนเนี่ยนะฮะเพื่อสร้างประสบการณ์เต็มที่เนี่ยนะครับการเลือกที่ให้มันเหมาะสมสำหรับเรานะครับก็น่าจะช่วยตอบโจทย์เป้าหมายการงานและการเงินของคุณเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นสี่ประเด็นครับที่อยากชวนทุกคนเนี่ยมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการหาเงินนะฮะการทำยังไงให้ได้เงินเยอะเนาะนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นมุมมองนะครับที่น่าจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถไปถึงเป้าหมายการเงินของคุณได้ง่ายขึ้นนะครับก็ถ้าเห็นคลิปนี้ดีนะฮะเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนหรือคนใกล้ชิดนะครับแล้วคลิปหน้าผมจะเอาความรู้การเงินดีๆอะไรมาฝากฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะฮะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับโอเควันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ